เสียงลมพัดไผ่บาดใจแท้หนอ อ้ายยังคิดต่อ อยู่ละน้อสาวบ้านไผ่ อยากไปเห็นหน้า ตามประสาคนมีใจ แต่ก็ไปบ่ได้ สาวบ้านไผ่อย่าฟ้าวสั่ง คิดฮอดเดือนสามยามบุญข้าวจี่ เสียงลมพัดวีคือเสียงดนตรี ที่มีมนต์ขลัง เคยร่วมทำบุญ คูณลานชาวบ้านแน่นอัง ค่ำมาสุขจัง นั่งฟังลำยามปั้น ข้าวจี่ คึดฮอดอีหลี สาวคนดีที่บ้านไผ่ สิเฮ็ดจั่งใด ในคืนค่ำดำมืดมิดมิง เจ้าอย่าสับสน วกวนไปเลยคน ดี ส่วนตัวอ้าย นี้ ชั่วชีวีมีสาวบ้านไผ่ ขอส่งใจ ไปบ้านไผ่กับสายลม ฝากแม่เอวกลม อย่าต้มอ้ายเด้อคนบ้านไผ่ สักวันดอกนา ทุ่งนาขอบฟ้า ไพร อ้าย สิกลับไป สุขหัวใจ กับสาวบ้าน ไผ่